มาดูเรื่องของการเตรียมจัดงานเทศกาลกินเจในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันบ้างนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้อำเภอหาดใหญ่ก็มีการแถลงข่าวกันไปเรียบร้อย ล่าสุดค่ะก็เป็นคิวของมูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่ที่ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐ และภาคเอกชนนะคะแถลงข่าวเตรียมจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจ ถวายแด่พระกิวอ๋องไต่เตนะคะ ซึ่งงานนี้เนี่ยก็มีการแถลงข่าวกันไป เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ โดยที่มูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่นางสุริพันธ์ ณ สงขลารองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆค่ะเข้าร่วมกันแถลงข่าว โดยปีนี้นะคะนายสุวิทย์ตันรัตนากรประธานจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจบอกว่าปัจจุบันจะเห็นได้ว่างานกินเจถือเป็นงานที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายนะคะและก็หลายคนเนี่ยก็หันมาให้ความสำคัญกับการงดเว้นการทานเนื้อสัตว์ตลอด สิบ วันของงานเจค่ะ นอกจากนี้นะคะในปีนี้เนี่ยทางมูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่ ได้ร่วมกับภาครัฐและก็ภาคเอกชนในพื้นที่ได้ร่วมกันจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจระหว่าง สิบหก ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะ โดยภายในงานก็จะมีพิธีอัญเชิญเสาพิธี อัญเชิญตะเกียงเก้าดวง พิธีอัญเชิญตะเกียงพระหยกอ๋องส่องเตค่ะ พิธีอัญเชิญพระกิวอ๋องไต่เต เข้าบวงสรวงโดยตลอดเวลา สิบ วันก็จะมีการจัดสวดมนต์นะคะในช่วงค่ำคืนเนี่ยทุกวันรวมไปถึงนะคะก็จะมีเทศงานอีกงานหนึ่งก็คือพิธีล้างเกี้ยว อัญเชิญเทพขึ้นเกี้ยว แล้วก็การเล่นประทัด การแจกทาน พิธีไถ่ชีวิตโค ก็เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นทุกปีนะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยทางมูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่ก็ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะ ไปร่วมงานเทศกาลกินเจได้ก็ยังคงเปิดโรงทานนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้รับประทานอาหารเจฟรีตลอดทั้ง สิบ วันที่มูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งนะคะ ทุกวันเนี่ยตั้งแต่มื้อเช้ามื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็น ซึ่งปีนี้ทางคณะกรรมการจัดงานก็ฝากไปถึงเรื่องของมาตรการการดูแลและก็รักษาระยะห่างตามมาตรการ New Normal นะคะ เพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะว่าทุกคนก็จะต้องดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็งานนี้เนี่ยทุกปีจะมีคนเยอะมากค่ะ ฉะนั้นปีนี้เนี่ยการนำเอาเรื่องของระบบมาจัดการเพื่อให้การทำงานและก็การป้องกันเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นไปให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ เจอกันได้นะคะที่มูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็ง สิบหกถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะ